ตะลึงทั้งงาน ใบเตยอาร์สยามใส่ชุดนี้ขึ้นคอนเสิร์ตไม่วายถูกวิจารณ์สนั่น เป็นนักร้องลูกทุ่งที่ค้นชื่อในเรื่องความแซ่บจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากใบเตยสุธีวรรณกุญชร โดยฉายาที่ติดปากคือถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูใบเตย หลายๆคนยังคงจำกันได้ซึ่งฉายานี้ได้มาหลังจากที่ปล่อยเพลงเน่นอกซึ่งเป็นเพลงที่โด่งดังมาก ล่าสุดสาวใบเตยได้ขึ้นร้องเพลงที่งานพัทยามิวสิกเฟสติวัล โดยชุดที่เธอได้สวมใส่ขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้นั้นเป็นชุดสุดแซ่บคล้ายชุดว่ายน้ำวันพีซสีดำเว้าสูง พร้อมทั้งสวมทับด้วยเสื้อซีทรู บอกเลยว่าลุคนี้แซ่บเวอร์ แต่หลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ในโลกโซเชียล กลับเกิดกระแสวิจารณ์สนั่นเพราะหลายคนนั้นมองว่าชุดนี้ดูโป๊จนเกินไป โดยคอมเมนต์ต่างๆอาทิปกติคุณใบเตยก็ใส่สั้นอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ดูไม่ค่อยเซฟเลยค่ะ อาจจะด้วยเนื้อผ้า เกินงาม ลูกทุ่งต้องแต่งแบบนี้นะถึงจะร้องเพลงได้ความรู้ใหม่ ชุดนี้เกินงามมากแม่ ชุดเห็นแล้วจะบ้าตาย ไม่ต้องใส่จบเล็บ ท่อนบนโอเคท่อนล่างฮือตะลึง นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตอีกฝั่งเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในเรื่องความแซ่บและเรื่องหุ่นของสาวใบเตยด้วยค่ะ